สวัสดีพี่น้องสบายดีทุกคนเด้อ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับที่เขามาติดตามมารับชมครับ มื้อนี้เห็นว่างอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นบักพร้าวหลอดหรือว่าคดบักพร้าวพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าถึงเด้อครับเด้อว่าพุทธคุณเพิ่นด้านใดล่ะกา มีข้อห้ามบ่ เฮาต้องเฮ็ดจังใดถ้าเฮาได้มาแล้ว สำหรับคดบักพร้าวเด้อพี่น้องเป็นของธรรมชาติที่มีดีในตัว เป็นธนสิทธิ์คดบักพร้าวหรือบักพร้าวหลอด สิเจอได้เฉพาะต้นที่มีอาถรรพ์เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาพ้อได้เด้บนบักพร้าวหลอดหน่วยที่หล่นลงมาเด้บ่แม่นเด้คนละอย่างเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวที่เข้าใจผิด ว่านบักพร้าวหลอดหน่วยน้อยๆที่มันอัน บ่สมบูรณ์หล่นลงมาบ่แม่นครับ บางต้นก็อาจติเจอมาลูกเดียวบางต้นอาจเป็นคดหรือกะลาหลอดทั้งต้นหรือบางต้นอาจเกิดอาถรรพ์มีฟ้าผ่าลง แต่บ่ตาย กลับเกิดผลงอกออกมามักสิมีคดบักพร้าวหรือบักพร้าวหลอดนี่ครับผม ถ้าเกิดขึ้นเพิ่นก็ถือว่าเป็นของอาถรรพ์มีคุณวิเศษในตัวเป็นของหายากว่าซั่น โคตรบักพร้าวนี่เพิ่นว่าดีเด่นทางมหาอุดเด้อพี่น้องเป็นคงกระพันชาติแคล้วคลาด รวมไปถึงเมตตามหาเสน่ห์ผมเด้อพี่น้องเอ้ย สิหามาบูชาโดยการใส่น้ำมัน หอมเจิม หรือขึ้นข้อหรือบางคนก็จ่อห้อยติดกล้องซองพระพวงกุญแจรถก็ได้ครับผม ก็ถือว่าเป็นของดี ของยอดเยี่ยมติดตัวไปแคล้วคลาดเป็นเมตตาทุกประการถือเป็นของหายากได้พี่น้อง โคตรบักพร้าวนี่ถือเป็นของดีมาแต่โบราณพี่น้องเป็นของหายากในการศึกสงครามแม่ทัพนายกองสมัยก่อนนั่น เพิ่นหากันเด้พี่น้อง เพิ่นเตียวมาจานอักขระแล้วคาดแอวเป็นเป็นคงกับพันฟันบ่เข่าเพิ่นเสื้อวางสั่นหรือหอกแหลมปืนไฟบ่มีราคาว่าสั่น โคตรโคตรบักพร้าวนี่โดยปกติมีการเข้าใจผิดกันในเรื่องของโคตรบักพร้าวเนื่องจากโคตรบักพร้าวนั้น มีคนนำเอาผลของลูกปาล์มมาอ้างว่าเป็นโคตรบักพร้าวพี่น้องระวังดีๆเด้อมันคล้ายๆกัน แล้วคนเอามาตั๋วหมู่เอาอัน เอาลูกปาล์มน่ะแหมมาเฮ็ดว่าเป็นบักอัน โคตรบักพร้าวที่จริงก็บ่แม่นต้องเบิ่งให้ดีเบิ่งให้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากเขาสิเอาสมัยนี้เขาสิเอาอ่อนหมากปาล์มมามาหลอกหมู่เจ้า มันคล้ายๆลูกบักพร้าวน้อยครับ สันบักพร้าวอันโคตรบักพร้าวนี่ได้มาจากต้นบักพร้าว จังสีแมนเด้อพี่น้อง สำหรับคดบักพร้าวแล้วพี่น้องก็สิสงสัยว่าเวลาเฮาได้มาแล้วเฮาสิมาเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง เพิ่นว่าคดบักพร้าวนี่เป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ในโตแล้วพี่น้องเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหรือว่าพี่น้องสิอยากเอาไปให้ อาจารย์ หรือว่า คนที่มีวิชาอาคมปลุกเสกไปเข้าไปอีกก็แฮ่งดีพี่น้อง แต่ตามหลักแล้วเพิ่นว่า เป็นเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ในโตบ่ต้องปลุกเสก ด้วยคาถาอาคมอิหยังก็ใส่ได้มีกมีคติความเชื่อว่าเป็นของทนสิทธิ์เป็นเครื่องราง ของขลังชนิดหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ต้นบักพร้าว อาจสินับได้ว่าเป็นเครื่องรางที่หายากสุดๆบักพร้าวอัน พันลูกหมื่นลูกก็สิมีเพียงลูกเดียวได้พี่น้องหรือสองลูกเท่านั้นที่พบ คดซ้อนคด คำว่าคดซ้อนคดบักพร้าวนั่นก็คือบักพร้าวที่มีลูกขนาดที่เล็กมากและแถมยังมีจ่าวบักพร้าวที่แข็งอยู่ข้างในอีกเด้อพี่น้อง อันนั้นก็แห้งดีครับ สั้นหนึ่งซึ่งตามโบราณนั่นคดซ้อนคดก็ถือว่าเป็นเครื่องรางในโตชนิดหนึ่งอยู่แล้วที่หายากมากๆคดบักพร้าวนี่มีอานุภาพหลายด้าน ทั้งป้องกันคุณไสยก่อให้เกิดลาภผลเมตตามหานิยมบุญเด้อพี่น้อง แก้ดวงตกเสริมดวงชะตาซอยป้องกันภัยต่างๆยามเฮาดวงตกล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าผู้ใดเอามาแกะเป็นรูปราหูก็สิซอยแก้ซอยพยุงให้ดวงชะตา จากร้ายกลายเป็นดีขึ้น ผู้ที่ได้ครอบครองนั้นดีเลิศในทางป้องกันภัยได้พี่น้อง เพิ่นว่ากันคุณไสยมนต์ดำภูตผีปีศาจแคล้วคลาดมหาอุดพุ่นเด้ คงกระพันพร้อม แล้วก็เป็นเมตตาโชคลาภติดโตเข้าป่าเข้าดงหรือไปในที่อาถรรพ์ลี้ลับสิปลอดภัย ถือว่าเป็นของดีรอบตัวที่เดียวแล้วครับ สิค้าขายก็ดีของานได้งานมีโชคลาภ การงานเจริญก้าวหน้าเงินทองบ่ขาดมือร่ำรวยเพิ่นวางสั่นพี่น้อง นี่คือ ข้อดีของคตมะพร้าวนะครับ แต่ว่าพี่น้องสมัยนี้คือผมบอกไปแต่เบื้องต้นนั่นล่ะว่า ของปลอมมันหลายเขาสิเอาหมากอันหมากปาล์มมาหลอกขายให้เฮาครับ ผมเคยเห็นบ่อยอยู่ครับเพิ่นก็ชวนผมซื้ออยู่ผมเบิ่งพิจารณาแล้วมันบ่คือครับมันเป็นหมาก เขาเอิ้นหมาก ปาล์มแหมพี่น้องมันคล้ายๆอันคดบักพร้าวแต่ว่าคดบักพร้าวแท้ๆแต่พี่น้องไปพ้อเองนี่มันจังชั่วครับ ลักษณะก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา บาดลางคนเพิ่นได้มาเพิ่นก็สิมีอันคาถาว่าอยู่เด้อพี่น้อง แต่อันนี้ก็แล้วแต่เฮาเพราะว่ามีฤทธิ์มีเดชอยู่ในโตอยู่แล้วแต่ว่าสันเฮาไปท่องคาถากำกับก็แฮงดีพี่น้อง คาถาเพิ่นก็มีว่า เอกะ จักขุ นาริ เกลา สุริยะประภา จันทรประภา ราหูคาหา สัตตะ รัตนะสัมปันโน มณีโชติ ระโสยถา สุวรรณ รัชตะ สมิทธาอหังวันทามิ เม สทาครับ คาถานี้ก็เป็นคาถามหาลาภค้าขายดีเยี่ยมเป็นมหาอุดดี ซอยสะเดาะเคราะห์นำพี่น้องอันนี้เพิ่นให้เอามาทองกำกับก่อนเฮาสิใส่ โคตรบักพร้าวครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องบ่สะดวกสิ บ่สะดวกสิทองก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเพิ่นมีดีในโตเด้ครับ คนโบราณนี่เสาะแสวงหาคักเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นของหายากของดีจากธรรมชาติพี่น้องเคยเห็นบ่ ใจก็อยากให้พ่อเองล่ะครับพี่น้องมันจัง จังบ่ถูกหลอกคือผมว่าล่ะส่วนมากเขาสิเอา ปาล์มน้อยมาห้อยแล้วก็บอกว่าเป็นคดบักพร้าวว่าซั่น ที่จริงมันบ่แม่นครับคดบักพร้าวแท้ๆมันสิ บ่คือกันครับพี่น้อง สำหรับราคาซื้อขายก็บ่ถึงกับแพงมากเลยพี่น้องแต่ละคนก็ขายเป็นพันคือกันเด้อสันเพิ่นได้มาแบบ ของแท้ๆครับ ราคาส่วนมากก็อยู่หลักร้อยก็มีพี่น้องแล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนสิเซาหาสิบูชาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ว่ากันบางคนเพิ่นก็ให้กันแบบแพงๆ เก้าร้อยห้าสิบจังซี่ครับ แต่ว่าอันคดบักพร้าวแก่ล่าหูนี่อัน วัดอีหยังก็วัดศรีสะทองของเพิ่นดังๆ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อเป็นความรู้ครับมาให้ความรู้กันสิได้บ่ถูกไผหลอกครับ มื้อนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุคนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ